เอาละครับคราวนี้เราจะมาพบกันในตอนนะครับเที่ยวง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับคืออะไรนะครับคือการที่เราจะไปทําความรู้จักกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Thailand Tourism Directory นนเองนะครับ Thailand Tourism Directory คืออะไรนะครับคือแอปพลิเคชันที่รองรับนโยบายรัฐบาลนะครับของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับได้ทําเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมาที่รวบรวมแหล่งท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารและบริษัททัวร์นะครับข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้คุณผู้ชมเนี่ยเต็มตาเต็มใจเต็มอิ่มกับแอปพลิเคชันเพียงแอปเดียวเปิดแอปเดียวปุ๊บทำได้ครบทุก อย่างเลนนั่นเองนะครับคราวนี้เป็นอย่างไรเรามาลองดูแอปพลิเคชันตัวนี้กันครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Pay Store เหมือนกันครับแอปพลิเคชันจะชื่อว่านี้นะครับ Thailand t o u r i s m d i r e c เ o r y นะครับเป็นอย่างไรนะครับโหลดเสร็จหรือยังครับโหลดเสร็จแล้วมาดูกันเลยนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันครับเขาจะทําการขึ้นมากดคอนเฟิร์มอนุญาตอะไรนิดหน่อยเหมือนปกตินะครับพออนุญาตการเข้าครั้งแรกเสร็จแล้วนะครับเราจะมาเข้ามาเจอหน้าจอต่างๆมากมายเลยนะครับแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับของเรานะีกดสุ็จม โชว์ออกมาหมดเลยนะครับว่าตอนนี้คลองตลาดเก่านะครับคลองสวนร้อยปีนะครับเป็นอย่างไรอ่ลองกดเข้าไปดูนะครับสิ่งที่เขาจะบอกออกมานะครับก็คือหนึ่งสถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับขณะเนี้ที่นั่นบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับสาองศามีเมฆเป็นส่วนมากก็แสดงว่าไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับสาองศาก็เชิญไปเที่ยวกันได้นะครับแถมยังบอกได้ว่าปิดแล้วหรือยังนั่นเองนะครับเวลาทําการนะครับเขาจะบอกเลยสถานที่นี้ยังไม่ปิดเราก็สามารถไปท่องเที่ยวได้ทันทีนะครับค่าเข้าชมมีไหมนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบคือใครนะ ครับเวลาที่ใช้เที่ยวไม่จํากัดนะครับมีที่จอดรถไหมนะครับก็จะบอกมาแล้วมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับอ้โหมีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งโฮมสเตย์ด้วยนะครับอะไรอย่างนี้นะครับแหล่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะครับสาธารูปโโคนะครับซึ่งเราสามารถทําอะไรกับมันได้บ้างสมมุติถ้าเราไปเที่ยวแล้วเราถูกใจนะครับเราสามารถกดบันทึกได้นะครับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าจับตาของเราที่เก็บบันทึกไว้ในความทรงจำนะครับแล้วก็หรือจะแชร์คนอื่นก็ได้หรือเราสามารถรีวิวได้นะครับรีวิวรีวิวทาไมนะครับรีวิวเพื่อให้คนอื่นสนใจเพื่่อไปเทีย ต่อในแหล่งท่องเที่ยวนี้นั่นเองนะครับอ่าสมมติผมชอบที่นี่มากนะครับผมรีวิวให้ปุ๊บ5ดาวเลยนะครับแสดงความพิเศษเรียบร้อยนะครับสวยงามมากปุ๊บแบ่งปันรูปภาพมาถ้าถ่ายภาพมารูปสวยๆก็แบ่งปันรูปภาพกับเขาไปด้วยนะครับเสร็จแล้วก็กดส่งนะครับเป็นไงครับให้5ดาวแล้วเรียบร้อยนะครับดูสวยงามช่วยคนอื่นไปท่องเที่ยวทําให้แบบการท่องเที่ยวประเทศเราแบบคึกคักขึ้นมาอีกนะครับโดยไทยเที่ยวไทยนั่นเองนะครับอ่าแต่คนต่างประเทศก็ใช้เที่ยวได้นะครับแล้วถ้าเราเป็นผู้ประกอบการเราจะได้ทอะไร่ะครับผู้ประกอบการหลักๆเเเเยยออออาาาาจจะให้นัััักกกกกททททท่่่่่งงงีีีววขรรมพบ เราเป็นโฮมสเตย์มาพักของเรานะครับแล้วเราแนะนําที่ท่องเที่ยวอะไรไม่ได้นะครับเราก็ให้เพียงแค่เขาโหลดแอปพลิเคชันนี้ไปใช้นะครับแล้วเราก็เปิดให้เขาดูหรือเขาก็เปิดของเขาเองได้นะครับว่าจะไปเที่ยวรอบๆของเขามีที่เที่ยวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับถ้าเราเปิด GPS ขึ้นมาด้วยนะครับระบบ GPS ของเราเนี่ยเขาจะบอกได้ว่าแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้ของเราในขณะนี้มีที่ไหนน่าสนใจบ้างนะครับแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆของเราที่น่าสนใจบ้างครับลองดูด้านล่างนะครับจะมีคําว่าเนียมีนะครับเนียมีหมายความว่าถ้าเปิดแล้วปุ๊บ GPS ของเราจับได้อยู่ใกล้กับจุดท่องเที่ยวอะไรนะเ้าาก็จโชวขึม ที่ใกล้ๆเราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจน่าไปเที่ยวได้บ้างนะครับอ่าเราก็ลองเลือกดูได้เลยนะครับว่าที่ไหนมีน่าไปเที่ยวบ้างนะครับระยะไม่ไกลมากนะครับอ่าตลาดนัดมะลินะครับเราอยู่แถวเมืองทองธานีนะครับเราก็กดเข้าไปดูนะครับอยู่ตรงไหนปุ๊บไดเรกชันเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเที่ยวเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดชอบกดแชร์กดรีวิวนะครับเพื่อสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆให้ผู้คนไปเที่ยวทําให้เศรษฐกิจเราเจริญเติบโตนั่นเองครับเอาละครับแล้วถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวล่ะแต่เราไม่รู้จะไปเที่ยวไหนล ตัวหัวข้อนี้จะเป็นการแสดงว่าตอนนี้ในทั่วประเทศของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจในแต่ละจังหวัดบ้างนะครับอลองเปิดดูนะครับที่ผมสนใจปุ๊บเกษตรเมืองทองนะครับงานกเกษตรเมืองทองอผมกดเข้าไปดูก็จะบอกว่าผมอยู่อะไรแวดใกล้ๆก,ก,กับเมืองทองธานีเหมือนกันนะครับแล้วมีงานอะไรก็จะเป็นการใส่รายละเอียดเข้าไปเพิ่มนะครับมีวันสิ้นสุดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีงานต่างๆมากมายนะครับไม่จําเป็นอยู่ต้องแถวแค่แถวใกล้ๆเรานะครับแถวด้านอื่นนะครับอย่าไปเที่ยวจังหวัดอะไรแล้วก็เสิร์ชหาได้เหมือนกันนะ ครับคราวนี้พอเราไปเที่ยวเสร็จปุ๊บต่างจังหวัดนี่โอ้ยหาที่พักยากเหลือเกินนะครับก็มีหัวข้อเกี่ยวกับที่พักให้เราได้เลือกนะครับเราก็เลือกไปเลยครับที่หัวข้อนะครับเขาก็จะมีโรงแรมใกล้ๆของเราขึ้นมานะครับให้เรากดแบบสนใจดูนะครับเป็นโรงแรมไหนที่ใกล้กับที่เราอยู่ตอนนี้นะครับราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปสะดวกสบายไหมรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับสะดวกสบายไหมครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับนอกจากที่เราจะได้รู้แล้วว่าแหล่งท่องเที่ยวที่เราจะไปอ่ะปิดกี่โมงเปิดกี่โมงอยู่วันไหนสวยงามอย่างไรเดินทางอย่างไรนะ ยังตามด้วยแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้เราที่น่าสนใจในมีอะไรบ้างนะครับแล้วอาจจะอยู่แถวนี้มานานแล้วแต่อาจจะมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆโผล่ขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้จักอีกนะครับก็เข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราไปแล้วเราต้องการหาที่พักก็เสิร์ชได้จากแอปพลิเคชันตัวนี้เหมือนกันนะครับและถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมานะครับยังมีสายด่วนการท่องเที่ยวให้เราโทรได้ในทันทีอีกนะครับเพียงแค่กดขอความช่วยเหลือนะครับกดไปที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับเขาก็จะโทรหาเบอร์ตำรวจท่องเที่ยวให้เราได้ติดต่อและสอบถามเกีีี่่่ยยวกกัััับปปญหาาาทททเเเเรริดขึ้้นนน็อง ไปบ้างครับแอปพลิเคชันตัวนี้สะดวกสบายนะครับกับการที่เราจะพกแอปพลิเคชันตัวนี้ไปในแหล่งที่เราจะไปท่องเที่ยวด้วยหรือเราเป็นผู้ประกอบการเราก็พกแอปพลิเคชันตัวนี้ติดตัวไว้ในการแนะนําลูกค้าของเรานะครับซึ่งทําให้ความสะดวกสบายแก่ทั้งเราและลูกค้านั่นเองครับเอาละครับนอกจากแอปนะครับ Thailand t o u r i s m Directory ไปแล้วนะครับยังมีแอปตัวอื่นมากมายนะครับที่ช่วยส่งเสริมในการท่องเที่ยวของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปของทททนะครับ Thailand Tourism Map นะครับหรือ Thailand Tourism ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น amazing Thailand แอเม ันตวี้หรือของไทยที่เราชอบนิยมใช้กันนะครับตอนนี้นะครับก็คือชิลไปไหนนั่นเองนะครับส่วนมากโดยหลักๆแล้วเราอาจจะหาที่ชิลไปไหนก็ได้นะครับว่าเราจะไปจุดเนี้ยตรงนี้มีสถานที่อะไรน่าเชี่วเขาก็จะมารีวิวมาอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะครับและนอกจากชิลไปไหนแล้วครับอาจจะมีแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมายนะครับตามแต่ที่ทุกคนจะเลือกใช้นะครับหรือพัฒนาขึ้นมาเองก็ได้นะครับหลักๆเลยก็ไม่มีอะไรยากครับเพียงแค่เข้า Google Play Store หรือ App Store ของ Apple หรือของ a n d r o i ยนะครับก็เพียงแค่ไปเสิร์ชคำว่า เขาก็จะขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันให้เราโหลดได้ไปใช้นั่นเองครับ